จากร้านไก่ปิ้งข้างทางธรรมดาธรรมดากลายเป็นค่าปรับหลักแสนที่เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปเลย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ คือภาพของร้านไก่ปิ้งหมูปิ้งแบบรถเข็นเนี่ย เป็นอะไรที่เราเห็นกันจนชินตาเลยใช่ไหมครับ ตามท้องถนนบ้านเรา และเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คุณธวัชชัยเทพสุทิน ซึ่งเป็นพ่อค้าเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ หากินไปวันๆ มีกำไรจากการขายอยู่แค่ประมาณวันละ 300-500 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าลองคิดเป็นเงินดอลลาร์นะ ก็แค่ประมาณ 8-14 ดอลลาร์สหรัฐ น้อยมากครับ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ อยู่ๆเขาก็โดนใบแจ้งค่าปรับ แล้วตัวเลขที่เห็นนี่ โอ้โห สูงถึง 159,000 บาทเลยนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินต่างประเทศก็คือมากกว่า 4,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ แล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ร้านอาหารข้างทางเล็กๆ เนี่ยนะ จะโดนค่าปรับมหาศาลขนาดที่ว่าเทียบเท่ากับกำไรที่ต้องหามาทั้งปี หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก มันเป็นไปได้ยังไง โอเคครับ เรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับ คือคุณธวัชชัยเนี่ยเขาเปิดร้านขายไก่ปิ้งหมูปิ้งหน้าบ้านตัวเองที่ปากเกร็ดมาได้ประมาณ 4 ปีแล้ว และเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ ก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาล แวะเข้ามาตรวจสอบร้านของเขา และแล้วในวันที่ 2 ตุลาจดหมายก็มาถึงบ้านครับ แจ้งว่าให้ไปจ่ายค่าปรับ 159,000 บาท ภายใน 30 วัน เอาละครับ ทีนี้เรามาแกะรอยกันดีกว่าว่า ไอ้ตัวเลขแสนกว่าบาทเนี่ย มันมีที่มาที่ไปมาจากไหนกันแน่ เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีศูนย์กลางอยู่ที่กฎหมายฉบับเดียวเลย นั่นก็คือพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศ 2535 ซึ่งพูดง่ายๆ ก็คือกฎหมายหลักที่ใช้ควบคุมดูแลเรื่องความสะอาด สุขอนามัย และก็ให้อำนาจกับทางเทศบาลในการเข้าไปกำกับดูแลธุรกิจต่างๆ รวมถึงร้านอาหารริมทางแบบนี้นี่แหละครับ ค่าปรับก้อนโตนี้ไม่ได้มาจากความผิดกระทงเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากการรวมข้อหาทั้งหมด 3 อย่างเข้าไว้ด้วยกัน อ่ะ เริ่มจากก้อนแรก 37,500 บาท อันนี้คือข้อหาประกอบกิจการโดยไม่มีใบอนุญาต ก้อนที่ 2 ตามมาติดๆ อีก 37,500 บาท อันนี้เป็นโทษฐานฝ่าฝืนคำสั่งที่ให้หยุดกิจการ และก้อนสุดท้ายที่หนักที่สุดเลยครับ 84,000 บาท ก้อนนี้มาจากค่าปรับรายวัน วันละ 3,000 บาทที่เขาถูกคิดย้อนหลังเป็นเวลา 28 วันเต็มๆ ครับ ทีนี้พอเรารู้ที่มาของค่าปรับแล้ว เราลองมาฟังมุมมองจากฝั่งของเทศบาลกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเขามีคำอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง ทางเทศบาลนครปากเกร็ดเขาก็ชี้แจงมานะครับว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็เข้าไปจัดการเลย แต่เป็นเพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากเพื่อนบ้านมาหลายครั้งมาก เกี่ยวกับปัญหาเรื่องกลิ่น เรื่องควัน แล้วก็การล้างภาชนะที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ ทางเทศบาลก็เลยอ้างว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ ถ้าไม่ทำก็จะกลายเป็นว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไป แต่เขาก็บอกว่าได้เสนอให้มีการไกล่เกลี่ยค่าปรับนะ แล้วก็ได้แจ้งสิทธิ์ในการอุทธรณ์ให้คุณธวัชชัยทราบแล้วด้วย การดำเนินการครั้งนี้ก็เลยจุดประกายให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในสังคมเลยค่ะว่า บทลงโทษที่หนักขนาดนี้ มันเหมาะสมกับความผิดที่เกิดขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า และนี่คือภาพที่สรุปแก่นของความขัดแย้งทั้งหมดได้ดีมากๆเลยอะครับ ถ้าเรามองในมุมของผู้ค้านะครับ นี่คือธุรกิจขนาดเล็กมากๆ ที่สร้างรายได้แค่พอประทังชีวิตไปวันๆ แต่พอมาเจอกับค่าปรับที่สูงกว่ากำไรต่อวันกว่า 300 เท่า มันก็แทบจะปิดประตูทำมาหากินของเขาไปเลย ในขณะที่ถ้ามองในมุมของกฎหมาย นี่คือการทำตามหน้าที่เพื่อจัดการความเดือดร้อนรำคาญของส่วนรวม และค่าปรับที่สูงก็ถูกออกแบบมาเพื่อป้องปราม ไม่ให้มีการฝ่าฝืนคำสั่งเกิดขึ้นอีกนั่นเองครับ แน่นอนครับว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็ออกมาให้ความเห็นกันอย่างรวดเร็ว อย่างทนายไพศาลที่มองว่าค่าปรับก้อนนี้มันอาจจะสูงเกินสัดส่วนไปมาก แล้วก็ยังแนะนำด้วยว่าจริง ๆ แล้วผู้ค้าสามารถไปสู้คดีต่อในศาลปกครองได้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ด้วยภาระค่าปรับที่มันหนักเกินกว่าจะรับไหว คุณธวัชชัยก็เลยตัดสินใจเลิกกิจการที่ทำมานานถึง 4 ปี แล้วก็หันไปประกอบอาชีพใหม่ คือการเป็นไรเดอร์ส่งอาหารแทนครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ ผู้ประกอบการรายย่อยคนอื่น ๆ จะสามารถเรียนรู้อะไรจากกรณีนี้ได้บ้างครับ กรณีนี้ถือว่าเป็น checklist ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังทำธุรกิจอาหารขนาดเล็กอยู่ ข้อแรกเลย ต้องไปขอใบอนุญาตให้ถูกต้องเรียบร้อย ก่อนที่จะเริ่มกิจการ ข้อต่อมาก็คือต้องติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ให้ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด ข้อ 3 นี้สำคัญมาก ๆ คือถ้าได้รับหนังสือคำสั่งจากเจ้าหน้าที่แล้ว อย่าเพิกเฉยเด็ดขาด ให้รีบดำเนินการตามกฎหมายทันที และข้อสุดท้ายครับ ต้องรู้สิทธิ์ของตัวเอง ว่าเราสามารถอุทธรณ์ค่าปรับ และไปต่อสู้คดีในชั้นศาลได้ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ให้เราได้กลับไปขบคิดกันครับ ว่าเรื่องราวของร้านไก่ปิ้งร้านเล็ก ๆ ร้านนี้ จริง ๆ แล้วมันได้ตั้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นกับสังคมของเรา ว่าเราควรจะขีดเส้นแบ่งเอาไว้ตรงไหน ระหว่างการบังคับใช้กฎหมายเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของส่วนรวม กับการปกป้องการทำมาหากิน ของผู้ประกอบการที่อาจจะตัวเล็กที่สุดในสังคมของเราครับ